สวัสดีครับ วันนี้ลุงจักรมาอยู่ที่สวนของพ่อนะครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มาชมต้นยางนานะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บเมล็ดยางนาไปเพาะนะครับ ก็คือช่วงนี้เมล็ดยางนาก็จะหมดแล้วนะครับ ก็คือ จะไม่มีร่วงหล่น ก็อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ ที่ยังค้างอยู่บนต้นนะครับ ที่ยังร่วงไม่หมดนะครับ ปกติเมล็ดยางนาเราก็จะเก็บช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ วันนี้1 พฤษภานะครับ เราก็จะยัง มีให้เก็บอยู่นิดหน่อยนะครับ เป็นเมล็ดที่เขาร่วงยังไม่หมดนะครับ เราก็มาเก็บไปเพาะ ลุงจักรก็เพาะได้ หลายต้นแล้วนะครับ ปีละนิดละหน่อย 20-30 ต้นก็ เอาไปเพาะนะครับ เพื่อปลูกนะครับ นี่ครับเมล็ดยางนา นี่ก็ยังถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ ยังเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์อยู่นะครับ นี่เมล็ดก็ยังดีอยู่นะครับ เราก็จะเลือกเก็บเมล็ดที่สมบูรณ์เนี่ยครับ แป้งยังดีอยู่นะครับ เนี่ยเวลาเราผ่าดู ถ้ามีแป้งเต็มเม็ดนะครับ ยังไม่แห้งก็ถือว่าใช้ได้ นี่ก็จะเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ลุงจักรก็จะเก็บไปเพาะนะครับ เอาไปปลูกที่สวนป่าลุงจักร ที่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ ปลูกปีละนิดละหน่อยครับ ได้5 ต้น 10 ต้นก็ยังดีนะครับ นี่บริเวณที่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของพ่อนะครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อยู่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ศูนย์แห่งนี้ก็จะมีแจกกล้าไม้ทุกๆปีนะครับ ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ นี่เดี๋ยวลุงจักรก็จะได้มารับแจกทุกปีเพื่อเอาไปปลูกนะครับ ปลูกเสริมเติมแต่งไปทุกปีนะครับ ต้นไหนตายเราก็ปลูกใหม่ นี่ครับ อย่างวันนี้เราก็มาเก็บเมล็ดยางนาไปเพาะ ก็จะได้หลายเมล็ดอยู่นะครับ นี่ก็ยังมีให้เห็นนะครับ มีให้เก็บอยู่เนี่ยครับ อย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ นี่ เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์ เราก็สามารถเอาไปเพาะได้นะครับ นี่ รอบแรกลุงจักรก็เพาะไปแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ50 กว่าต้นนะครับ รอบนี้ก็น่าจะ ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาเก็บ ก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่า ย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วนะครับ นี่ก็ได้ หลายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เราก็จะเด็ดเอาเฉพาะเมล็ดนะครับ เราจะเอาปีกออก เราก็จะได้นำไปเพาะเพื่อเอาไปปลูกนะครับ ปลูกปีละนิดละหน่อยครับ ได้5ต้น10ต้นก็ยังดีนะครับ ส่วนหนึ่งก็เราก็จะรับแจกนะครับ รับแจกจากศูนย์เพาะชำนี่ครับ ได้เยอะแล้วครับวันนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเพาะนะครับ ครับวันนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับ ประมาณ 200-300 เมล็ด นี่ถ้างอกสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ เราก็ปลูกวันละนิดละหน่อย ปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับ ต้นไม้เป็นของเราอากาศเป็นของโลก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ